สวัสดีครับผม สัมมะปิเกษตรทำเงินครับผมพี่น้องวันนี้ก็ได้มีโอกาส
อย่าหนีแห้งเลย
มาผ่านครับผมมาผ่านอำเภอคอนบุรีครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิงมั่นของพี่ชายอีกคนหนึ่งของไร่สามพ่อเฮาเลยครับผมของ พ่อท่านอนุคำพี่นะครับผมคือพี่ซ้ำเมาครับผม
คนทำมันเนาะ
มา ซบจังหวะเพิ่นขุดมันพอดีครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิงผู้ที่เพิ่นสำเร็จในการทำมันหวานญี่ปุ่น
ครับ
อีกคนหนึ่งในประเทศไทยครับผมพี่น้องว่ามันหัวเพิ่นสิใหญ่ปานไหนนะผมตามเลยครับพี่น้อง
แปลงนี้ โอ้
พี่น้องครับ อันนี้พี่น้อง อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะผมเนาะที่เพิ่นได้เก็บไว้แล้วพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งในสวนไปถามเทคนิคในการปลูกของเพิ่นพี่น้องว่า
จากไรจากไร
ครับผมว่าเพิ่นปลูกจักไรใส่พื้นที่ในการปลูกจักไรพี่น้องว่า
อะไรเยอะ
ต่อไรเพิ่นจะได้ ผลผลิตได้เท่าไหร่นะครับพี่น้องเนาะไปพี่น้องตามเลยครับผม
อุ้ยมาตรฐานมาตรฐาน พี่น้อง แสงบ่ได้ปะ
เดี๋ยวไปเตะเขากันเด้อ
คือไก่แต่คือว่าดีไก่แต่
สวัสดีอีกรอบนึงก็ได้ครับผม
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
อันนี้ นี่ครับผมพี่น้องพี่ชายคนหนึ่งครับผมชื่อพี่สำเหมา
ครับ
คนทำมัน
คนทำมันครับผมพี่น้องอยู่อำเภอคอนบุรีโคราชห้องนี่แหละครับผมจะได้มาสอบถามพี่ชายเพิ่นว่ามีเคล็ดลับจังไดนะพี่น้องถึงได้ปลูกมันในหัวใหญ่หัวงาม
อืมโอ้คน
นะครับหัวใหญ่หัวงามพี่น้องนี่หัวขึ้นห่างก็ว่าไดเนาะ
ครับ
แม่นบ่ครับพี่เมา
แมนแมนครับนี่ใส่หางนี่ครับ
ใส่ห่างเลยครับผมพี่น้องโอ้หัวยาวสิเลยครับผมอ้าวพี่เมาครับมองนี่พื้นที่จักไรนี่พี่
แปลงนี้10 ไร่ครับ
10 ไร่
ประมาณ 10 ไร่
อะไร
มันนี่ถ้าจะออกมันนี่อยู่ประมาณจักไรนี่ครับพี่
ประมาณขุดมันนี่ประมาณเกือบ2 ไร่เลยมั้งครับ
สองอะไร
2 ไร่
ประมาณ2 ไร่นี่แหละ
นี่รบกวนนะพี่เมารบกวนแนะนำวิธีการปลูกและเทคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้ ผู้สนใจได้บ่ครับผมว่ามันที่ต้องออกมาหัวใหญ่ขนาดนี้ครับผม
ครับก็อยู่ที่ยอดพันธุ์ครับยอดพันธุ์นี่ต้องดีครับ ก็ต้องเป็นยอดที่สมบูรณ์ครับเริ่มต้นดีก็คือดีครับ
อ๋อคือปัจจัยหลักคือต้องเป็นยอดพันธุ์
ย อดพันธุ์ครับแมนอันนี้
ยอดพันธุ์
ก็ถ้ายอดพันธุ์ดีนี่มันก็จะลงหัวดีจะเป็นแบบนี้ครับนี่
ประมาณยอดประมาณนั้นได้มัน
อืม
ครับนั่นนะครับ
แม่น แม่นบ่ครับพี่ชาย
แมนครับ
อืม
อ๋ออันนี้คือวิธีเลือกยอดคืออันดับแรกๆเลยบ่ครับผม
แมนครับนี่ยอดสมบูรณ์
อ๋อ
ประมาณนี้
อืม
นี่สวย
ส่วนมากจะบ่บ้านไหนเนาะ
นี่นะครับผม
ๆครับ
อันนี้จะเป็นใบแบบว่าออก เงาๆเนาะแม่นบ่พี่หมอประมาณ
ครับมันจะเขียวเข้มนะครับ
สดๆเขียวเขียว
เขียวคมนี่ประมาณนี้พี่น้องนี่ครับผม
ประมาณนี้
อืม
เขาบ่จำเป็นเนาะพี่หมอยอดจังซี่ก็สามารถปลูกได้บ่ครับ
ได้ครับได้
แต่ก็ขอให้เขาสดจังซี่เนาะครับเนาะประมาณนี้พี่น้อง
ครับ
นี่แหละครับผมคือยอดพันธุ์ดีที่ พี่ชาย ที่สำเมาคนทำมันนี่แหละครับผมพี่น้องเคล็ดลับเพิ่นวิธีการปลูกเพิ่นว่าต้องคัดเลือก
แรกแรก
ยอดพันธุ์มันที่ดีเนาะพี่เหมาเนาะครับเนาะ
แรกแรกๆต้องยอดเลย แล้วก็การปรุงดินเนาะ
ครับ
ในการปรุงดินนะพี่เหมา
ครับก็
บอกพี่น้องหน่อยบ่ครับผมการปรุงดินนี่ครับผม
ได้ครับดินการเตรียมดินก็มีส่วนนะครับก็คือว่าดินนี่ต้องร่วนซุย ดินต้องร่วนซุยแล้วก็ที่นี่ก็
ต้องหลอนซุย
ถ้ามีขี้ไก่แกบ
กะ
อืม
รองพื้นได้ยิ่งดีครับ
ยังดีไปบ่ครับผมแต่นี่ถ้าบ่มีเลยครับผมถ้าบ่มี
ครับผมแล้วก็ ถ้าบ่มีก็เป็นพวกปุ๋ยเคมีครับปุ๋ยเคมีสูตรเสมอก็
อ๋อ
ไร่หนึ่งต่อกระสอบหรือว่า
ไร่หนึ่งต่อกระสอบ
ครับถ้าประหยัดก็อาจจะครึ่งกระสอบก็ได้
เป็นตัวใดนะครับบอกได้บ่ครับผม
สูตรเสมอครับตัวไหนก็ได้
สูตรเสมอ
เสมอตัวใดก็ได้
ครับ
ตัวใดก็ได้นะครับเนาะจะเป็นตากระต่าย
ได้
ยะละ
หรือ
หมดครับ
ยะละ
ท็อปวันยาลาก็ได้นะครับผมขอเป็นสูตรเสมอ
ครับ ครับผม
จะเป็น15 15 16 16ก็ได้เนาะ
ครับ
อ๋อพี่น้องครับผมในกรณีที่ว่าถ้าบ่มีขี้ไก่แกบเนาะครับผมพี่ชายเมื่อก็แนะนำว่าเป็นปุ๋ยสูตรเสมอครับผมสูตรเสมอที่นี่น่าจะเป็นของตากระต่ายหรือยาลาที่ท็อปเนี้ยก็ได้ครับผมพี่น้องที่เป็นสูตรเสมอก็สามารถใส่ทดแทนตรงนี้ได้เนาะพี่หมอเนาะครับผม
ครับแมนครับ
อ๋อใส่ได้เหมือนกันแต่ทางที่ดีคือ
ทางลาดยางครับ
อ่าแจ้ง
เจ๊งมาเรียนมั่วครับพี่ชายคือทางที่ดีคือถ้าเป็นไปได้ก็เอาขี้ไก่แกบลงน้ำก็จะดีนะครับผมเพื่อเทศในดินมันล้วนซุยเนาะพี่ไอ้
ตั้งอะไรจ้ะ
ครับให้มันดินมันสุ
เนาะครับพี่ไอ้เนาะ นี่แหละครับดินมันสุ
ไป
โอ้มันนี้เอาออกประมาณ2 ไร่ก็ได้อยู่ประมาณโอ้กระสอบค่อนข้างที่เนาะ
ก็ ประมาณ 5 ตันเลยครับ
โอ้2 ไร่5 ตันพี่น้อง
5 ตัน
บ่ถึง2
ก็ตก
ไร่ดอกครับเพราะว่าไร่กว่า
บ่ถึง2 ไร่ดีครับผมประมาณไร่กว่าๆครับผม
อืม
แต่กระสอบค่อนข้างที่จะที่พี่น้อง ก็ค่อนข้างที่จะที่ครับผม
ก็ถ้ากระสอบประมาณนี้ก็ไร่ละ3 ตันยืนพื้น
ไร่ละ3 ตันยืนพื้นครับผมพี่น้องคือสองถ้าแม่นไร่กว่าก็ได้อยู่ประมาณ5
นี่
ตันกับพกเนาะ
ครับ
ประมาณนั้นครับผมโอ้
ไปเบิ่งพุ่น
เดี๋ยวพาไปเบิ้งเดี๋ยวให้พี่ชายพาไปเบิ้งคนงานเพิ่นอันนี้คนงานไทยหรือหยังน้อย
คนงานมัน
บางบัวโอนครับ
หมอบางโอน
บอกปู
ของแท้เลย ของแท้ครับผมพี่น้อง โอ้พี่เมา
พุ่นความยาว
นี่ พี่น้อง โอ้
ยาวมาได้บ่
นี่
โอ้
ถือว่าเง่าพี่น้องเง่ามากครับผม
มาตรฐานครับเข้าถุงมาได้
ตรงได้ตรงได้
<laughs>
ต้องได้อันนี้ต้องขึ้นหางนะครับเนาะ
ครับ
ได้ แต่ว่าติดยอดพันธุ์บ่ดีปานใดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ช่วงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องยอดพันธุ์ครับ ถ้าจะปลูกจะอหย่างนี้ต้องหายอดพันธุ์ดีๆ
ตัวนี้ เทื่อแรก แม่นบ่เจ้านี่เพิ่นปลูกเทื่อแรกบ่
แปลงนี้นี่ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองอ่ะ
ครั้งแรกก็มีแมงแต่ว่าครั้งนี้ก็คือว่า
ใครแน่ใครแน่ครับ
สูตร
ถือว่าโอเค
ผ่าน
นี่ครับผมพี่น้อง
นี่หัว
อืม
ครับไล่สดโชว์สดๆเลยเนี่ยเบิ้งได้ทุกหัวครับ
พูนเบิ่งครับ
นี่ครับผมพี่น้องเอ้ยนี่บ่ได้เตรียมมาเลยครับผมนี่เฮ็ดให้เบิ่งสดเลยครับนี่ดึงออกมาสดเลยครับ
พี่น้องพูน
จับได้ทุกหัวครับแมงนี่ก็มีแต่ว่าบ่น่าเกลียดครับ
เป็นส่วนหน่อยครับผมพี่น้องนี่หัวค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับ
มันน่าเกลียดเฮาก็
ผมพี่ชาย
แมนครับก็คือว่า
เก็บออกเอาแน่เนาะ
นี่ครับผม
มาตรฐานของคนทำมันเลยครับแบบนี้
ไร่ของ พี่สำเหมาคนทำมันครับผมทีมงานของพี่สำเหมาคนทำมันครับผมพี่น้องจะในเรามาทายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ครับทีมงาน
ของผู้ที่เพิ่นสำเร็จแล้วก็เพิ่นมีประสบการณ์ในการปลูกมันหวานญี่ปุ่นสายสมโอกินาวาครับผมซึ่งจะว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ครับผมสำหรับพี่ชายคนนี้นะครับเนาะ
ก็ ต้นๆเนาะกันบ่หนึ่ง
รับต้นๆครับผมขอเป็น ใน top 10 ครับผม
<laughs>
<laughs> top 10 ครับผมค่อนข้างที่จะว่า
เอากลางๆก็ได้ว่าต้องอยู่ต้นบันไดดอก
กลางๆ
ก็วัดกันบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะ
เอา เพราะว่าเป็นระดับ
ครับนี่ดูได้เลยครับเนี่ยไอ้
กลางๆต้นๆหน่อยครับผมพี่น้อง
อืม
นะพี่น้อง
นี่หัวจะประมาณนี้คือว่ายอดพันธุ์บ่ค่อยดีนะครับเนี่ย ถ้ายอดพันธุ์ดีนี่หัวไปไกลก็นี่ถ้าเป็นยอดพันธุ์ดีก็ประมาณนี้
นี่ครับ
โอ้
นี่ของแท้เอา
นี่ครับพี่น้องที่พี่ชายเพิ่นบอกครับผมถ้าไม่ยอดพันธุ์ดีๆผมพี่น้องก็ไม่ใช่เบโกเครื่อง
เจ้า เออ เออ
ครับ
ที่พี่ชายมันเคยพูดไว้ครับผมพี่น้องอันนี้ถ้ายอดพันธุ์ดี
โอ้
หัวจะค่อนข้างจะประมาณนี้ครับผมพี่น้อง
โอ้โอ้
ประมาณศอกหนึ่งเนาะ ใช่เนาะ
<laughs>
ครับ30 35เซนได้
ศอกสั่นศอกสั่น
35 เซนครับผมพี่น้องอันนี้เขาก็ถือว่าเป็นคัดเป็นไส้จัมโบ้ได้เลยเนาะ
35
จัมโบ้จัม
พี่เมาเนาะ
ครับเป็นไซโบหรือไซไงไซโบ
โบ้เลย
ไส้โบ้นี่ก็อยู่กิโลตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
ตอนนี้ไปทางนี่ก็บ่ชัดเจนครับ
บ่ชัดเจนคือขึ้น
บ่ชัดเจนครับ
แต่ว่าราคาแท้งราคาดีกว่าเขาแหละครับ
ลงแต่ ราคาดีค่อนข้างจะดีกว่าไส้อื่นอยู่ครับ
แม่นครับ
ไส้จัมโบ้นี่ครับผมก็เรียกว่าไส้โบ้ครับผมพี่น้องเนาะ
อืม ยาว
ทรงห่างได้สบายครับทรง
โอ้ ย งามงามพี่น้อง
บ่แพ้ใครดอกครับ ไปวางถึงห่างนี่สู้เขาได้เลยครับ
<laughs> เออ
อะไรพี่น้อง
เออ
ใครสนใจวิธีการปลูกมันหวานญี่ปุ่นสายพันธุ์สมโอกินาวานะผมเนาะก็สามารถ
มาตรฐานมาตรฐาน ไป
โทรมาสอบถามพี่ชายเพิ่นก็ได้ครับผม
หรือไปอยากเป็นทีมงาน
ไปจะเป็นทีมงานของ
สายใกล้ๆนี้เนาะ
ไซใกล้นี่เนาะ
ครับสายใกล้ๆกันนี่แหละไอ้อำเภอ
ไซใกล้ๆ
คอนบุรีนี่แหละครับอยู่โซนคอนบุรี
คอมบุรีน้องกี
คอนบุรี เสริงสางหนองกี
เสริงสาง ครับ
ครับ
ถามโ
ถ้าไกลกว่านี้ก็บ่สามารถไปได้ครับดูแลว่าได้ไกลโพด
ทรมาถามยอดพี่มาได้นะ
โทรมาถามยอดพี่มาหน่อยครับผมไงบริเวณใกล้ๆนะครับผมเสริงสางคอนบุรีหนองกีประโคนใช่ถึงบ่ฮอดได้เนาะประมาณพื้นที่ใกล้ๆแล้วผมพี่น้องก็สามารถโทรมาสอบถามพี่ชายเพิ่นได้ให้พี่ชายเพิ่นฝากเบอร์ไปครับผมพี่เมาส์ฝากเบอร์ให้พี่น้องมานะครับถ้าเพิ่นผู้ใดสนใจครับผม
ครับ
ครับผม ครับผม
092-885-8393 ครับสมเมาครับ
ครับผม คนทำมันครับผม
ครับสมเมาคนทำมัน
หรือแม่ค้าเนาะ
นั่นแหละครับผม ครับผมฝากถึงนะครับผมฝากถึงแม่ค้าครับผม ฝากถึงแม่ค้านะครับเนาะแม่ค้าที่รับชมคลิปวิดีโอนี่อยู่ครับผมหรืออาจจะเบิ่ง YouTube ช่องสัมมปิเกษตรทำเงินนะครับเนาะถ้าสนใจมั่นสมโอกิโนวาหรือมั่นม่วง โฟเพิร์ดนะพี่น้องเนาะของ อ้ายสำเหมาคนทำมั่นครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่นได้ที่เบอร์ที่ให้ไปเมื่อกี้นะครับเนาะว่ามั่นของอ้ายไส้เพิ่นจะออกช่วงใดแน่นะครับผมนี่นะครับผมมาตรฐานมั่นเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง
โอ้
นี่แหละครับ
ผิวพรรณครับรับประกันเรื่องแมงครับ
รับประกันแม่งครับผมเพราะ
ครับ
ผิวพรรณครับ
สวน ของอ้ายสำเหมาจะบ่มีแม่งรับประกันโดย พี่ชายพี่สำเหมาคนทำมั่นครับผมพี่น้อง
ครับผม
ก็ฝากถึงแม่ค้าหลายๆครับผมถ้าจะได้มั่นงามที่สวยไปจำหน่ายไปขาย ที่บ่ผิดหวังครับผมก็สามารถโทรมาหาพี่ชายเพิ่นได้ครับตามเบอร์ที่ให้ไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมพี่ชาย
อืม <laughs>
พี่สำเหมาคนทำมั่นครับผมพี่น้องนี่ละหัวจะประมาณนี้ครับผม
อืมโอ้
นี่เริ่มเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่ได้ว่า นี่ครับผมพี่น้อง
<laughs> ชัดเจนชัดเจน
เดี๋ยวจะหักให้เบิ่งจังหัวได้บ่เนี่ยพี่เมา
ได้ครับหาทางเบิ่งเนื้อ
นี่พี่น้อง
อืม
นี่เด้อคุณแม่ค้าครับผม
โอ้สมดีเนาะ
นี่ครับผมพี่น้อง หักปุ๊บนี่ให้เบิ่งเลยพี่น้องนี่ละ
ซิมน้ำแหน่
รสชาติหวาน
รสชาติเดี๋ยวซิมให้เบิ่งครับผม
หวานละมุน
เดี๋ยวว่าท่านซิมให้เบิ่งเลยพี่น้องว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับเนาะ
อืม
พี่น้องเบิ่งเนื้อคือยังแค่รสมากเลยครับเนี่ย พี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ย
อืม
นะครับผมแม่ค้าผู้ใดสนใจก็โทรมาสั่งจองหรือโทรมาสอบถามพี่ชายเมืองใดเนาะครับเนาะว่ามันเพิ่นจะออกช่วงใดแน่แต่ของพี่ชายสำเหมาเนี่ยครับออกตลอดทั้งปีครับเนาะพี่แม่นบ่พี่เหมา
แม่นครับก็เป็นทุกเดือนครับเดือนละ20ถึงเกือบ100 ตันครับ20ถึง100 ตัน
อืม
ทุกเดือนครับผม
เป็นช่วงครับเป็นช่วงฤดู
ทุกเดือนครับผมมันจะได้ก็โทรมาสอบถามพี่ชายเพิ่นก่อนได้เนาะครับว่าจะออกช่วงไหนแต่มันก็ออกทุกเดือนเนาะพี่
ครับมีทุกเดือนครับ
ขึ้นอยู่ว่าจะออกมากหรือออกน้อยเท่าไหร่ครับผมแต่ไม่ออกทุกเดือนครับผมอันนี้ฝากถึงแม่ค้านะครับเด้อ
แม่น ครับ
หรือ
ถ้าแม่ค้าผู้ใดสนใจครับผม
ฝากพี่เมาในเด้อ
ครับผม
ฝาก
ก็ได้ขอฝากไว้
ฝากฝากถึง
จากคนได้ด้วยครับ
ฝากถึงกันผู้สนใจเนี่ยพี่
ครับผม โอเคพี่เมาได้ฝากให้พี่เมาฝากนะว่าฝากผู้ที่สนใจหรือในการปลูกมันหวานญี่ปุ่นนี่
คือจะปลูกกันนะ
คือจะปลูกนี่พี่มิใช่มีวิธีแนะนำอย่างไรครับผมก่อนจะเริ่มปลูกเนี่ยครับผม
อ๋อ
วันที่
ครับก่อน
ควรจะเฮ็ดจังไดเตรียมอิหยังก่อนนะครับผม
อ๋อขั้นแรกก็พยายามให้ศึกษาดีๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปใจร้อน
ครับผม
ครับผม
ค่อยๆศึกษาทำอย่าไปทำมากครับที่แรกก็ค่อยๆเรียนรู้ที่นี่ก็ พยายามสอบถามผู้รู้ครับ
ครับผม
อย่าเฝ้าใจร้อนถ้าส่วนมากถ้าเขาปลูกเองโดยที่เขาไม่ได้ศึกษาข้อมูลนี่
ครับ
จะหาที่ขายก็บ่ได้แล้วก็มันก็จะเป็นแมงเป็นหยัง
ครับ การดูแลรักษา
สียหายหลายอย่างครับ
แล้วก็จะบ่ได้ผลผลิต
ครับ ก็ ทางที่ดีก็ต้องปรึกษาผู้รู้นะครับเด้อ
ครับ
ครับผม
ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาครับ
ครับผม กะพี่ชายก็ขอขอบคุณพี่ชายหลายครับผม ซึ่งฝากพี่ชายก็ฝากไปถึงผู้ที่คิดว่าจะปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะครับ นอกกะซะ ก็ควรศึกษาเรื่องปลูก ศึกษาดิน วิธีการปลูก ดูแลรักษาจังใดนะครับเนาะ ก่อนจะลงมือเฮ็ดครับผม
ครับ
ถ้าบ่เข้าใจจังใดก็สามารถโทรมาสอบถามพี่สำเหมาคนทำมันได้ครับผม พี่ชายยินดีให้คำแนะนำทุกขั้นตอนเนาะครับเนาะ
ครับ
ทุกขั้นตอน แล้วก็ฝากนำผมกับไร่สามพ่อกันครับผม จะเป็นทีมงานเดียวกันนี่แหละครับผม
ครับผม
จะเป็นมันม่วงก็สามารถโทรไปหาหนุ่มกัมพีร์ไร่สามพ่อก็ได้ครับผม เบอร์ก็ได้ให้หนุ่มกัมพีร์มันฝากไว้ครับ ฝากเบอร์ให้หนุ่มกัมพีร์
ครับ 095 ครับ
ครับผม
0428321 ครับผม
เบอร์เก่าเบอร์เดิมนี่แหละครับผม สุดท้ายนี้นะพี่น้องก็ฝากกันหลายครับผม ฝากติดตามช่อง YouTube สัมมะปิเกษตรทำเงินนำเด้อครับพี่น้อง ว่าในคลิปต่อๆไปจะพาไปเบิ่งอาชีพทำเงินหยัง แล้วก็ธุรกิจทำเงินหยังเนาะครับเนาะ ฝากกันหลาย ผมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับผม มื้อนี้ครับผม หนุ่มกัมพีร์ แล้วก็บ่าวท่าน แล้วก็พี่ชายสำเหมาครับผม ก็จะได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ อู้ย คักเนาะ เนาะ ครับ ได้ล่ะ คนที่ถ่ายรูปมันนั่น